ที่มีได้ รีวิว น้ำหนักเย็นๆเลย
วันนี้เป็นการรีวิวโรงแรมที่มะละกาประเทศมาเลเซียนะคะ โรงแรมชื่ออะไรนะคะ ขออีกทีนึง
equatorial ค่ะ
อยู่ที่มะละกาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาก็จะเจอข้างขวาเป็นตู้เสื้อผ้า ในตู้ก็จะมีรองเท้าใส่ในห้องให้อย่างนี้นะคะ สองคู่ ก็มีไม้แขวนเสื้อบลาบลาบลา ไว้แขวนสิ่งต่างๆ มี เตารีดพร้อมที่รองรีดนะคะ ตู้เซฟ แล้วก็มีหมอนเสริมให้อีกสองใบ ซ้ายมือเป็นห้องน้ำก็จะมี โทรศัพท์ชักโครก มีผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดหน้า ไดร์เป่าผมให้พร้อม แล้วก็จะมี หมวกอาบน้ำ คัตตอนบัด สบู่โลชั่น ครีมนวด มีหมด แปรงสีฟันก็มีให้ไม่ต้องเตรียมนะคะ มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวให้ครบ ไม่ต้องพกมา มานอนได้เลย เชิญพาทัวร์สิคะ ทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้คืออะไรคะ
กาต้มน้ำนะคะสำหรับคนที่อยากจะ
พกมาม่ามาได
กาแฟ เอ้อ
มีน้ำให้สองขวด ชากาแฟ
ตู้เย็นด้วย
ตู้เย็นมีอะไรไหมคะ ตู้เย็นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ ถูก
มีรองเท้าใช้แล้วอยู่บนตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วมีถุงของคนที่พักก่อนหน้า รีวิวแล้วอยากมากันไหมคะเนี่ย เข้ามาอันนี้เป็นห้องแบบสองเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชิญพาทัวร์เลยค่ะ
เตียงนุ่มมากด้วย
นี่นะคะ เห็นถึงความนุ่มเด้ง มีโทรศัพท์ การตกแต่งก็สะอาดใช่ไหมคะ สะอาด มีทีวีให้นะคะ รองเท้าที่จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้ ปลั๊กอันนี้หัวที่เขาใช้มันจะเป็นแบบว่า เป็นสี่เหลี่ยมอะ ต้องเตรียมกันมาเองนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เตรียมมาโรงแรมก็มีให้ยืม เหมือนกัน โทรไปบอกเขาได้ เขาก็จะเอามาให้ที่ห้องมันแบบนี้
ให้ยืมฟรีด้วยนะ
ใช่ นี่ก็จะเป็นมนุษย์สองคนที่จะพักวันนี้นะคะ โต๊ะแต่งหน้า ถังขยะอะไรเบสิกครบ มีเก้าอี้
รีวิว
พักผ่อนให้นิดหน่อยพร้อมโคมไฟ แล้วก็เป็นวิวของมะละกานะคะ มีระเบียงเล็กๆ มองออกไปก็จะ อันนั้นอะไรก็ไม่รู้ มาลากาเมกะมอลล์ เดี๋ยวเย็นๆจะชวนคุณพี่ออกไปดูด้วยกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงโรงแรมหรือเปล่า สวยดีมีสนามหญ้า ให้ดูวิวนะคะ ดูวิว โอเค เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย